เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
สวัสดี เอฟ ซี รถบ้านคุณชวลิตทุกทุกท่านด้วยนะครับผมเซลนัทมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้มี รถเข้าใหม่มาแนะนำกันนะครับผมนะฮะอ่ามีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันคันหนึ่งนะครับผมเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมฟังไม่ผิดนะฮะใครที่กำลังหาอยู่นะครับผม Toyota C-hr ตัวท็อปเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะปี สิบแปด ไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลรีบๆหน่อยนะฮะไมล์แบบนี้น่าจะน้อยที่แทบจะน้อยที่สุดในตลาดแล้วก็ว่าได้นะครับหาไม่ได้แล้วนะฮะวันนี้เรามีจัดมาให้แล้วหนึ่งคันนะครับผมแหม rare item เลยนะครับผมนะไปขุดป่าฝ่าดงออกมาจนได้นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะครับคันนี้เป็น Toyota C-hr นะครับผม Toyota C-hr หนึ่งจุดแปด Hi Hybrid นะครับผมตัว High นะตัวท็อปสุดเลยนะครับผมรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลไมล์แท้นะครับผม หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลออกใบรับประกันแบบนี้ให้ชัดเจนเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับผมนะลูกค้าเอาไปไว้ใจได้สบายใจได้นะครับผมราคาป้ายแดงอยู่ประมาณล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะฮะราคาป้ายแดงอยู่ประมาณล้านหนึ่งแสนกว่าบาทวันนี้ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมนะ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทซื้อสดไม่เสียแวตนะครับซื้อผ่อนเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวได้เลยนะครับผมผ่อนประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน นะฮะได้สีเขียวนะครับผมได้ชุดแต่งนะมีชุดแต่งคาร์บอนมาให้นะกระจังหน้านะครับผม ไฟข้างนะครับผมนี่ล้อแม็ก two-tone สีมันออกโทนเขียวมิ้นท์นะครับได้ฟิล์มวีคูด้วยนะครับนี่ฟิล์มวีคูฟิล์มของดีของแพงเลยนะฮะป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะครับผมนะบอกกันไว้ก่อนนะเลขทะเบียนนี้เจ้าของเก่าไม่ได้ให้นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่ทะเบียนใหม่ให้นะฮะคันนี้ได้ออปชั่นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ นี่ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะ rare item สุดๆหาไม่ได้อีกแล้วนะผมมาให้ชมกันอีกแล้วนะ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะผม ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับผมนะภายในสวยมากสันหลังซ้ายสันหลังขวาน็อตไม่เคยถอดแม้แต่จุดเดียวนะข้างหลังกว้างเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะไม่ได้แคบเลยนะครับผมอ้าวนี่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงชุดเติมลมนะฮะอยู่ครบครบแบบนี้เลยเดิมจากศูนย์เลยนะครับผมไม่มี เฉี่ยวชนโดนอุบัติเหตุมาแน่นอนนะฮะล้อแม็ก two-tone สวยมากๆนะฮะลายนี้นะฮะไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมนะส่วนใหญ่จะเป็นอีกลายหนึ่งเนี่ยแต่คันนี้เป็นลายพิเศษสวยมากๆนะครับนี่ดูภายในกันเลยฮะถ่ายถ่ายเลขไมล์กันก่อนได้ไหมครับผมนะเลขไมล์นะหนึ่งหมื่นสามพันกิโลเท่านั้นเองนะครับผมเลขไมล์หนึ่งหมื่นสามพันกิโลนะฮะหนึ่งหมื่นสามพันกิโล เฮ้พวงมาลัยสวยๆแต่งมาแบบนี้เลยนะครับนี่พวงมาลัยแต่งมาให้แล้ว หุ้มคาร์บอนมาโอ้โหสวยมากนะฮะสวยเงา จับ จับแน่นจับถนัดมือแน่นอนนะเพราะเขามีแบบตัวล็อกนิ้วมาให้ด้วยนะนี่เวลาจับมันจะกระชับมือพอดีนะครับคอนโซลกลางจอกลางนะครับผมไม่ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับผมเดิมจากศูนย์เลยใช้งานได้ดีปกติเลยนะต่อโทรศัพท์บลูทูธได้หมดเลยนะฮะนี่ให้ดูกันไปเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยแอร์ทุกอย่างมีไหมครบออปชั่นมีอะไรบ้างคันนี้ออปชั่นก็บอกว่าน่าจะได้มาครบๆเลยนะตัวท็อปสุด cruise control เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ อี วี Mode Traction Control ระบบช่วยเหลือการขับขี่ผมบอกเลยว่าได้มาครบมากๆนะครับ นี่ไฟออโต้แอร์ออโต้ทุกอย่างได้มาหมดแล้วนะฮะนี่ฮะพลาสติกข้างๆยังไม่ได้แกะเลยนะเดิมจากศูนย์เลยนะผมไม่ลอกเพิ่มนะนี่ให้เห็นนะยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดิมจากศูนย์แบบนี้เลยนะฮะมาสวยๆแบบนี้เลย อ่าส่องส่องสภาพเบาะข้างหลังกันเลยครับผมสภาพเบาะหลังนะครับ นี่ฮะเป็นยังไงครับใหม่มากๆแทบไม่มีผ่านการใช้งานมาเลยนะครับสวยมากๆนะฮะแทบไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะย้ำนะฮะไมล์แท้นะครับผม หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลอ่ากระจังหน้ามีแต่งเป็นคาร์บอนครอบมานะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับกุญแจตัวจริงกุญแจสำรองมีให้ครบเลยนะครับผมครบทั้งสองดอกเลยนะครับนี่ฮะกุญแจตัวจริงกุญแจสำรองแล้วก็ สมุดคู่มือสมุดการใช้งานต่างๆอยู่ครบเลยนะคู่มือการใช้รถอยู่ครบเลยซองหนังเดิมจากโตโยต้าเล่มทะเบียนตัวจริงนะฮะซื้อรถต้องดูเล่มทะเบียนตัวจริงนะฮะนี่ไม่หลอกไม่ลวงกันแน่นอนนะฮะสสหนึ่งสามหนึ่งนะครับผมแต่เลขทะเบียนนี้ไม่ได้ให้นะครับผมย้ำเลยนะเลขทะเบียนนี้ไม่ได้ให้นะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลขทะเบียนใหม่ให้เจ้าของเก่าเอาคืนนะครับผมรถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผมรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับนี่ เล่มจริงเอกสารจริงมีให้ดูนะเสร็จแล้วนะก็ออกใบรับประกันให้ลูกค้านะครับผมว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางโอนเปลี่ยนมือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลูกค้าเอาไปสบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับผมมั่นใจเชื่อใจไว้ใจได้แน่นอนดูสภาพห้องเครื่องเลยฮะไม่มีตรงไหนแกะแงะแคะมาแม้แต่จุดเดียวนะฮะน็อตยึดฝากระโปรงเดิมนะน็อตซอกในเดิมนะครับผมนะเดิมหมดเลยนะส่องให้ดูไปเลยซุ้มหัวโช้คนี่รอยเม็ดอาร์คตะเข็บพับทุกอย่างโอ้โหเนียนกริบสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ไม่มีการเฉี่ยวชนไม่มีการแกะทำทรงทำสีดึงยืดตัวถังไม่มีนะครับผมเดิมทุกจุดทุกตรงเลยรอย คิว ซี จากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับแน่แผ่นกันความร้อนสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์ทุกอย่างเดิมจากโรงงานฝากระโปรงเดิมเดิมทั้งคันเลยฮะคันนี้นะไม่ต้องพูดเยอะกันเลยนะคันนี้เป็น Toyota C-hr นะครับผม หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว High นะครับผมตัวท็อปสุดเลยนะปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลโอ้โห <laughs> จะไปหาไมล์แบบนี้ได้จากที่ไหนอีกฮะรถปี สิบแปด วิ่งไป หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล ผมบอกเลยว่าแทบจะหาไม่ได้แล้วนะฮะซื้อสดไม่เสียแวตนะครับผมซื้อผ่อนเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคันนี้ผ่อนประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมคำนวณให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับอ่าอยู่ประมาณเก้า แปดพัน ไปปลาย เก้าพัน นะผมผ่อนประมาณ แปดพัน ไปปลาย เก้าพัน เท่านั้นเองนะครับฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะฮะ สวยๆมากสวยแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าได้อะไรบ้างจากคันนี้นะได้ตัวท็อปได้ไมล์น้อยได้ออปชั่นได้ใบรับประกันไมล์แท้นะครับผมนะฮะได้รถดีๆไปใช้ได้แบรนด์หลัก Toyota นะฮะศูนย์บริการศูนย์บริการเยอะอะไรถูกเครื่องทนนะครับผมนะใช้งานยาวๆไม่มีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นกวนใจ Toyota เขาไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมฝากไว้ด้วยฮะกับเจ้าคันนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะก็ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า จะโทรมาหรือว่าจะแอดมาก็ได้นะครับผมสีเขียวขึ้นเลยนะครับวันนี้ผมเซลนัทขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวติดตามชมว่าคันหน้าจะมีอะไรนะครับผมฝากไปด้วยฮะคันนี้ฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล